เจอหนึ่งแล้วครับ โมทอยากคุยทุกวันนะครับ ทุกวันวันนี้แม่งขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหม แม่งน้ำมันแม่งแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันวะ ทำไมคนไม่ไปออกวะพวกขับแก๊ปมอไซค์รถทำไมมึงไม่ไป ทำให้รัฐบาลมันรู้ว่าแม่งมันแพงแล้วนะเฮีย37 บาท พ่อมึงตายเฮีย ขอโทษนะครับที่พูดจาไม่สุภาพแต่มันก็ เกินไปนะผมว่ามันแพงมาก ไอ้เฮียน้ำมัน โอ้โหเฮีย สุดๆนะไม่อยากพูดเลยนะ มึงจะไป พี่กรมสำอะไรเนี่ยมันก็ลดให้ประชาชนเขาหน่อยประชาชนเขาเดือดร้อน ตั้งแต่จะมีรถไฟฟ้ามาเนี่ย น้ำมันแพงเอาแพงเอาแล้วรถไฟฟ้าคันเป็นล้าน แล้วมนุษย์เงินเดือนน่ะ หรือว่าคนรับจ้าง รายวันน่ะก็จะหาตังค์ในซื้อ โอเคพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อน วันนี้วันเสาร์ วันนี้จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเตะนะครับก็คือ ประมาณ6คู่นะครับแต่คู่ที่เน้นก็คือพี่ของแมนยูของพี่เขา วันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ มารับกันของตั๊กแตนวัตฟอร์ด นี่ก็หนีตกชั้นนะครับแต่ก็คงจะไม่มีปัญหาสำหรับพี่เขา เป็นต่อวันนี้อย่างน้อยๆก็ 2-3 ลูกอะพี่ๆเขายิงได้ผมรับประกันได้เลยนะครับให้พี่ๆเขาสบายใจได้ นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเตะรอบดึกครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านกันเป็นของเรือใบแมนซิตี้แต่คู่นี้ลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจอยู่นะแต่เห็น โอ้โหมาตรฐานของทีมหรือว่าเลเวลของว่าแฟนผ่านแล้วนักเตะเอเวอร์ตันแม่งก็ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เลยนะ ชิชาลิสันน่ะมันบอกว่าไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลได้แชมป์โอ้ ไอ้เหี้ยว่ามึงไม่ต้องลงเตะไอ้เหี้ยยอมแพ้เขาไปซะไอ้เหี้ย นะ เขาต่อให้มึงอ่ะ2 ลูก เขาก็จะยิงมึงสัก 4-0 อ่ะดูแล้วคืนนี้ไอ้เหี้ย โอเคแค่นี้แหละอ่ะขอบคุณมากครับผม